สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับวันนี้ก็เรามีภารกิจนะฮะ ไปอำเภอพนมดงรักนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาเจ้า Neo นะฮะ ไปส่งลูกค้านะลูกค้ามัดจำเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยว ก็ขับส่งไปประมาณ170 โลฮะ170 โลเดี๋ยวเราขับส่งยาวๆกันไปฮะ ก็ถ้ามัดจำเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมส่งทั่วไทยนะฮะ คันนี้ก็ลงแค่คืนเดียวก็ไปแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันหน่อยนะ ครับผมเฮียอาร์มก็เดินทางมาถึงหนองกี่แล้วนะ ปั๊มเขียวเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแวะกินกาแฟกับชาร์จแบตนะเนี่ย กาแฟบัตรแดง30 บาทนี่นะ ก็เดี๋ยวก็เดินทางไปนัดลูกค้าที่ ตัวอำเภอนะตัวอำเภอ พนมดงรักสุรินทร์นะฮะ เดี๋ยวไปส่งรถกันที่นั่น โอเคครับเดี๋ยวกินกาแฟสักแก้วฮะแล้วก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะออกเดินทางนะเดี๋ยวชาร์จแบตสักหน่อยละ โอเคครับไปกันครับ โอเคครับผมก็ถึงบ้านนะฮะเขียนสัญญากันเรียบร้อยนะครับแล้วก็รับเงินเรียบร้อยนะ ส่งพี่เขาเรียบร้อยจะรบกวนให้พี่เขาไปส่งที่บขส.นี่ครับเอกสารครับพี่ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณที่อุดหนุนครับเดี๋ยวไงรบกวนไปส่งผมด้วย <laughs> ก็ขอบคุณพี่เขานะมาอุดหนุนรถนะก็เห็นปุ๊บ มัดจำปั๊บผมก็มาส่งทันทีเลยนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับพี่ขอบคุณครับผม โอเคครับผมปิดจ็อบครับ